บิณฑ์-ไทด์เฉลยสาเหตุ สรพงศ์ชาตรี เข้า ICU ไม่ใช่เพราะมะเร็ง วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บิณฑ์บรรลือฤทธิ์และไทยเอกพันธ์ตั้งโต๊ะแถลงถึงข่าวสรพงศ์ชาตรี ป่วยมะเร็งรักษาตัวอยู่ในห้อง ICU ล่าสุดข่าวไปไกลและมีหลายเรื่องที่สังคมกำลังเข้าใจผิด เรื่องแรกเลยคือสรพงศ์ชาตรีป่วยมะเร็งปอดไม่ใช่มะเร็งสมองอย่างที่ข่าวออก และสาเหตุที่เข้าโรงพยาบาลครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับโรคมะเร็ง บิณฑ์บรรลือฤทธิ์เผยว่าอาการป่วยสรพงศ์ชาตรีป่วยเป็นโรคมะเร็งปอดเมื่อห้าปีที่แล้วและได้รักษาตัวมาเรื่อยๆเคยตัดชิ้นเนื้อไปตรวจที่ปอดข้างซ้ายและรักษาอาการป่วยมาตามลำดับจนอา อาการดีขึ้นและกลับไปทำงานได้ตามปกติ กระทั่งประมาณปีที่แล้วอาการกำเริบภรรยาสรพงศ์ชาตรีได้โทรมาบอกข่าวตอนนั้นจึงไปเยี่ยมปีก่อนที่ไปสรพงศ์ชาตรีดูซูบผอมและตอนแรกเหมือนจำตนไม่ได้ ต้องบอกว่าคือบิณฑ์บรรลือฤทธิ์และพอรู้ว่าเป็นบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ความจำเรื่องเก่าๆก็กลับมาทันที ตอนนี้ก็กลับมาเป็นที่เดิมแต่เชื้อกระจายไปบ้างตามร่างกาย แต่เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาสรพงศ์ชาตรีเข้า ICU ฉุกเฉินเนื่องจากสำลักอาหารคือมีคนเอากล้วยน้ำว้ามาให้แกกิน แต่แกไม่อยากกินก็กัดแล้วอมเอาไว้ตามประสาคนป่วย จากนั้นเหมือนนึกขึ้นได้แวบหนึ่งก็รีบกลืนลงไปพร้อมดื่มน้ำตามทำให้สำลัก กล้วยน้ำว้าไปติดหลอดลมหายใจไม่ออก สุดท้ายจึงต้องรีบส่งโรงพยาบาลและถูกส่งเข้ารักษาตัวในห้อง ICU และตอนนี้ถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วที่ไปเยี่ยมล่าสุดบอกเลยว่าอาการดีขึ้นมาก ดูดีกว่าเมื่อตอนที่มาเยี่ยมครั้งก่อน ดูหล่อสดใสแข็งแรง ข่าวที่ออกมาว่าเป็นโรคมะเร็งสมองนั้นเป็นเพียงแค่ข่าวลือ เชื้อมะเร็งกระจายจริงแต่ไม่ใช่มะเร็งสมอง และอาการก็ดีขึ้นตามลำดับถ้าหากไม่สำลักอาหารก็รักษาตัวอยู่ที่บ้าน